สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีหนึ่งแล้วนะคลิปนี้ครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ผมจะพามาปราบบอสยักษ์มารน้ำแข็งกันนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะปราบกันได้แล้วเนาะก็เป็นบอสระดับที่ไม่ได้ยากมากนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับ ก็โอเคผมก็จะพาไปปราบบอสตัวนี้กันนะครับซึ่งก็จะเป็น บอสเหมือน <laughs> เยติอะเนาะก็คือเป็นลิงขนสีขาวๆตัวใหญ่ๆนะครับชื่อของเขาก็คือยักษ์มารน้ำแข็งนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปปราบกันเลยดีกว่า บอสนะครับจะอยู่ตรงภูเขาน้ำแข็งตรงนี้เห็นไหม จะมีภูเขาน้ำแข็งอยู่อ่ะอ้าว เมาส์ผมไม่เห็นอะ <laughs> แป๊บหนึ่ง เห็นไหมตรงที่ผมหันไปอ่ะตรงนั้นแหละตรงที่เป็นรูปดาวแฉกๆอ่ะตรงนั้นจะเป็นปล่องภูเขาน้ำแข็งนะครับก็บอสจะอยู่ในนั้นผมก็มีวิธีปราบบอสแบบไม่เจ็บตัวกันนะครับ ก็จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพูดถึงสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมาก่อนนะก็จะเป็นอาวุธนะครับแล้วก็พวกชุดกันหนาวเนาะเพราะว่าบนยอดเขาก็จะมีอุณหภูมิที่หนาวหน่อยนะครับก็แต่งชุดเกราะกันหนาวด้วยนะครับจะมีหมวกเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ผ้าคลุมเนาะ แล้วก็อย่าลืมอาวุธนะครับผมนะครับก็จะใช้แค่ธนูเหล็กบวกกับลูกกระสุนอีก128ลูกแล้วก็อาหารสลับเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มเลือดอีกนิดหน่อยนะครับถ้าใครที่แบบกลัวแบบเราตายแล้วเกิดไกลนะครับก็ เตรียมจุดเกิดมาด้วยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าระวังไอ้กาดไว้ให้ดีนะครับเห็นไหม เยอะมากเลยนะ เกิดขึ้นมานี่คือเยอะ เยอะจริง ตอนนี้นะครับผมก็จะถึงปล่องของ ภูเขาลูกนี้แล้วนะครับ ผมต้องหาทางขึ้นไปก่อน โอ้ยไม่ได้เอาพวกมาด้วยอ่ะถ้าใครที่แบบขึ้นยากก็เอาพวกมาด้วยก็ดีเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ถึง <laughs> เดี๋ยวก็ถึงนะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับเห็นไหมยักษ์โอ้โหโจมตีเราเลยนะครับ มาเดี๋ยว เราจะมาปราบบอสตัวนี้กันนะแบบไม่เจ็บตัวนะครับเดี๋ยวผมต้องหาทางขึ้นไปด้านบนก่อน ระวังเขาโจมตีด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงปากถ้ำทางเข้าไม่ใช่ปากถ้ำก็คือทางเข้าไปประลองกับบอสแล้วนะครับแต่เราไม่ต้องเข้าไปนะ เราไม่ต้องเข้าไปนะครับน้องๆเห็นตรงที่เป็นยอดน้ำแข็งไหม ยอดภูเขาจะเป็นแบบเห็นไหมเป็น แหลมๆขึ้นไปด้านบนอ่ะเราก็ขึ้นไปตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปที่ลานบอสนะ เราขึ้นไปด้านบนตรงนี้ดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าเรามีอาวุธระยะไกลไง ก็บอกเลยแล้วกันนะครับก็คือนี่แหละวิธีที่ผมจะใช้ในการปราบบอสตัวนี้นะครับ ระวังนะระวัง skill ของบอสด้วยนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับบอสตัวนี้ก็คือตีเราทีเดียวตายเลยนะผมเคยโดนแล้วนะครับถ้าปาน้ำแข็งอะ โอเค มาเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ ผมจะใช้นี่เลยนะครับภูเขาบังให้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ธนูนะ ยิงไปตรงพื้นที่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นส่วนที่เป็นหลังของบอสไหมครับ จะมีแบบ โล่งๆหน่อยเนาะ อาจจะ เหมือนจะยิงไม่โดนบอสครับ แต่ถ้าเราลองยิงไปดูนะ เห็นไหมโดนนะครับ เรายิงจากตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่เห็นไหมโดนเหมือนกันนะครับ นี่ โดนนะครับ ระวัง skill บอสด้วยนะครับ หลบๆนิดนึงนะ เห็นไหมแบบนี้ก็โดนนะครับ โอเค ผมได้ละ ผมได้จุดที่ยิงได้ละ โอเค นี่เห็นไหม เอาแล้ว skill นี้มาแล้ว บอสเขาจะชาร์จนะครับ ชาร์จแล้วก็ปล่อยพลังน้ำแข็งออกมาเนาะ เห็นไหม ก็จะแบบปล่อยแบบรอบๆรอบๆไอ้นี่เลยนะครับ รอบๆลานเลยนะ ต้องระวังให้ดีนะครับ แต่ก็ไม่โดนเรานะ เพราะว่าเราอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อกี้เกือบโดนแล้วไหมล่ะ skill ปาน้ำแข็ง โอเค บอสเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ตรงนี้มีช่องอยู่อะ ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันเนาะ ยิงลอดช่องได้ไหม <laughs> เดี๋ยวลองดู เพราะว่าบอสเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเราละ ยิงตรงนี้ได้ไหม โดนเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างน้อยอะ -27 เอง อุ๊ย เกือบโดน นี่แน่ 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 ไม่เป็นไรแต่โดนเหมือนกันเนาะ ยิงไปตรงนี้ครับ ตรงหัวลูกศรตรงเนี้ย อ้าว ไม่โดน ตรงนี้โดนเห็นไหม อุ๊ย เกือบโดน แต่ก็ไม่โดน <laughs> ใกล้ตายแล้วนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ โอเค เกือบแล้ว อีกนิดเดียว กับลูกธนูอีก 50 ลูก เท่านั้น ใกล้ตายแล้ว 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มา 67 ดาวนะ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ สำหรับ การสังหารบอสยักษ์มารน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เรามา ดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีอยู่ 3 ชิ้นนะ ก็คือของชิ้นแรกนะครับ สารไอซ์นะครับ 20 ชิ้นนะ นี่เลย ก็ได้จากไอซ์การ์ดเหมือนกันนะ แล้วก็ได้จากบอสตัวนี้เหมือนกันนะครับ อุ๊ย โดนอะไรอ่ะ น้ำแข็งอะไรเหรอ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ รางวัลมันอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ รางวัลมารพินาศนะครับ รางวัลพิสูจน์ความกล้าหาญในการเอาชนะยักษ์มารน้ำแข็ง นำไปวางไว้ ในโทเทมหมู่บ้านทุ่งน้ำแข็งที่หมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านจะขอบคุณคุณอย่างมาก ก็ถ้าเรานำสิ่งนี้ไปให้ชาวบ้าน ชาวบ้านจะ ขอบคุณเราเหรอ จะเป็นมิตรกับเราใช่ไหม เดี๋ยว จะลองดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นหน้ากากของ หน้ากากอะไรอะ หน้ากาก เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ หน้ากากมารพินาศนะครับ ก็ เป็นพลังยักษ์มารน้ำแข็งนะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เวลาอะไรก็ว่าไปนะครับ พลังป้องกันกายภาพบวก4 พลังป้องกันระยะไกลบวก17 นะครับ ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติพิเศษที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้นะ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือก็จะเปลี่ยนของเหลวรอบๆนะครับ ให้แข็งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าจะเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้เราก็มาปราบบอสให้ดูกันเฉยๆนะครับ ปราบบอสแบบง่ายๆนะครับ ไม่เจ็บตัวด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็พามาปราบบอสยักษ์มารพินาศเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่แบบ ปราบยากจังนะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะ วิธีง่ายๆนะ ที่ใครหลายคนก็คงจะนำไปใช้กัน แต่น้องๆบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ไง ก็ใช้วิธีผมได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ